สปอยแมน
สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมนวันนี้ผมจะมาสปอยกับซีรีส์ที่มีชื่อตอนว่าอวสานแนนโนจากซีรีส์เด็กใหม่ซีซั่นสองที่ออกฉายไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และถ้าคุณพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่แนนโนะที่กำลังตกใจสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายเมื่อเธอได้เห็นตัวเองกำลังถูกผู้หญิงคนหนึ่งนำมีดมาทำร้ายแบบไม่ยั้งจนตาย ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง จุนโกะเด็กสาวที่ได้รับรางวัลเหรียญทองจากการได้เป็นตัวแทนไปแข่งชีววิทยาโอลิมปิกแห่งชาติที่ดูเหมือนชีวิตของเธอนั้นจะน่ายินดีแต่กลับไม่ใช่เพราะเธอต้องใช้ชีวิตนั่งอยู่บนรถเข็นเนื่องจากร่างกายที่อ่อนแอ ทันทีที่แนนโนะเห็นจุนโกะภาพซ้อนทับของเธอก็กลับกลายเป็นยูริ เมื่อแนนโนะได้สติเธอจึงเดินเข้าไปทักกับจุนโกะพร้อมกับเอ่ยชมจุนโกะที่ชนะเลิศในการแข่งขันโอลิมปิกมาได้แต่จุนโกะที่ได้ยินแบบนั้นกลับไม่ดีใจพร้อมกับบอกว่าเธอนั้นไม่เก่งหรอกเพียงแต่ออกไปเล่นเหมือนเด็กคนอื่นไม่ได้จึงต้องอ่านหนังสือก็เท่านั้นจากนั้นแนนโนะก็ได้ถามจุนโกะว่าทำไมจุนโกะถึงต้องนั่งรถเข็นอยู่อย่างนี้ด้วยแต่ยังไม่ทันจะได้คำตอบกรรไกรก็กลับบาดเข้าไปที่มือของจุนโกะเธอซะก่อนทำให้เพื่อนที่เห็นแบบนั้นรีบพาเธอไปห้องพยาบาลของโรงเรียนในทันที ตรงนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าจุนโกะเป็นโรคฮีโมฟิเลียที่เมื่อเกิดมีแผลขึ้นมาเมื่อไหร่เลือดของเธอก็จะไม่หยุดไหลแถมเพื่อนจุนโกะเธอยังบอกอีกว่าถ้าสงสารก็สามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือจุนโกะได้ตามที่ต้องการเลย ตัดมาที่แนนโนะระหว่างเดินมายังสวนหลังโรงเรียน เธอก็ได้พบกับครูหวานและจุนโกะแต่ทันทีที่แนนโนะเห็นครูหวานเธอก็กลับรู้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนเดียวกันในฝันที่ได้เข้ามาทำร้ายเธอจากนั้นแนนโนะเธอจึงได้แนะนำตัวกับครูหวานพร้อมกับเอ่ยเห็นใจที่ครูหวานต้องมาคอยดูแลจุนโกะอยู่แบบนี้ตลอดแต่ครูหวานที่ได้ยินแบบนั้นก็กลับตอบด้วยรอยยิ้มว่าเพื่อลูกเธอทำได้และหวังให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นแค่นั้นพอ เช้าวันต่อมาระหว่างที่ครูหวานเธอกำลังเฝ้าห้องพยาบาลอยู่แนนโนะจู่ๆก็โผล่ออกมาพร้อมกับถามถึงคุณครูท่านหนึ่งที่เธอไม่เห็นเพราะเธออ้างว่าที่ย้ายมาที่นี่ก็เพื่อจะมาหาคุณครูท่านนี้โดยเฉพาะเลยแต่ครูหวานก็กลับบอกเพียงแค่ว่าครูคนนั้นเขาย้ายไปแล้วแนนโนะที่ไม่หยุดคาดคั้นจึงพูดสวนออกมาว่าใช่ที่อับอับชื้นชื้นแล้วก็มีกลิ่นเค็มๆด้วยหรือเปล่าคะนั่นทำให้ครูหวานที่ได้ยินเริ่มมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปแต่ก็ต้องรีบปั้นยิ้มกลบเกลื่อนออกมาแทนเท่านั้นยังไม่พอก่อนจะไปแนนโนะเธอได้หยิบขวดยาที่ใช้ฉีดให้จุนโกะมายื่นให้เธอพร้อมกับบอกว่าเธอคิดว่าจะเป็นฮอร์โมนเดสโมเพนซินที่เอาไว้รักษาโรคฮีโมฟิเลียให้กับจุนโกะเธอซะอีก และนั่นก็ทำให้ครูหวานเธอเริ่มมีอาการกังวลออกมาที่แนนโนะมารู้เรื่องของพวกเขาที่ไม่คิดว่าจะมีใครรู้มากเกินไป แต่แล้วตอนพักกลางวันแนนโนก็ได้ส่งไลน์บางอย่างเข้ามาหาครูหวานซึ่งเป็นรูปหลักฐานที่แสดงความลับที่ครูหวานได้ปกปิดเอาไว้ทั้งสิ่งที่เธอทำกับจุนโกะรวมไปถึงศพมากมายที่ครูหวานได้แอบซ่อนเพราะคนเหล่านั้นดันมารู้ความลับเรื่องยาที่ฉีดให้กับจุนโกะจนเธอพิการเพื่อแลกเงินบริจาค ทำให้ครูหวานที่เห็นแบบนั้นรีบนัดเจอกับแนนโนะในทันทีและก่อนไปยูริที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนก็ได้พูดย้ำกับแนนโนะว่าครูหวานคนนี้ไม่ใช่เหรอที่แนนโนะเห็นในฝันแต่แนนโนะก็กลับบอกว่าเธอจะไม่ถูกฆ่าตายเหมือนในฝันแน่นอนพร้อมกับคำพูดทิ้งท้ายของยูริว่าแนนโนะจะต้องเสียใจนะที่เชื่อแบบนั้น เมื่อทั้งสองเจอกันครูหวานก็ได้บอกว่าเธอไม่ได้ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองแต่แนนโนะที่ไม่เชื่อจึงขู่จะโพสต์รูปหลักฐานทั้งหมดนี้ลงโซเชียลครูหวานที่เห็นแบบนั้นกลับพุ่งเข้ามาแย่งโทรศัพท์จากมือของแนนโนะพร้อมกับหยิบเข็มขึ้นมาจะแทงเข้าไปที่คอแต่ไม่สำเร็จและยิ่งเห็นว่าแนนโนะกำลังจะโพสต์จริงๆเธอจึงยอมรับสารภาพว่าที่เธอทำทุกวันนี้ก็เพื่อช่วยทุกคนเพราะจุนโกะมันเป็นปีศาจ ย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนก่อนเวลาจุนโกะเธออยู่โรงเรียนเธอมักจะถูกเพื่อนๆแกล้งเป็นประจำแถมครูที่เห็นก็ไม่เคยช่วยเธอเลยสักครั้งจนทำให้เธอนั้นเกลียดโรงเรียนและไม่ยอมไปเรียนจนกว่าเธอจะเดินได้แต่เมื่อถึงวันที่หายมันก็คือจุดเริ่มต้นของปีศาจอย่างจุนโกะ เพราะเธอเที่ยวออกตามฆ่าทุกคนที่เธอเกลียดแถมยังสนใจในร่างกายของมนุษย์เพราะนอกจากจะฆ่าแล้วเธอยังควักเครื่องในของพวกเขาออกมาดูเล่นอีกต่างหาก จากนั้นครูหวานจึงต้องตามเก็บหลักฐานทุกอย่างเพื่อให้ลูกของเธอนั้นไม่โดนจับและนำเงินบริจาคทั้งหมดไปช่วยเหลือครอบครัวของผู้ที่ถูกฆ่าแถมยังเปลี่ยนยาที่ฉีดให้จุนโกะเธอเดินไม่ได้เพื่อจะให้ไม่เที่ยวไปฆ่าใครตายอีก แต่แล้วระหว่างนั้นยูริก็ได้พาจุนโกะเธอเข้ามาฟังคำสารภาพกับสิ่งที่แม่ของเธอทำกับเธอพร้อมกับยื่นมีดให้กับจุนโกะและยังบอกว่าสิ่งที่จุนโกะทำไปทั้งหมดนั้นมันถูกแล้วเพราะมันเป็นสิทธิ์ของคนที่ถูกโดนกระทำที่ต้องเอาคืนทำให้ไม่ว่าแม่ของเธอจะพูดอย่างไรจุนโกะก็ไม่คิดจะฟังมันแถมยังไม่ยอมรับว่าทั้งหมดที่แม่ของเธอทำไปนั้นเพื่อปกป้องเธอ และยูริยังบอกความจริงกับครูหวานเธออีกว่าจริงๆเธอได้แอบเปลี่ยนยาที่ฉีดให้กับจุนโกะตั้งนานแล้วและที่เห็นว่าจุนโกะเธอเดินไม่ได้มันเป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นจากนั้นจุนโกะเธอจึงลุกขึ้นมาทำลายแม่ของเธอในทันทีด้วยความโกรธจนทำให้หลังจากนั้นทั้งสองจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้นอย่างรุนแรงและสุดท้ายก่อนที่ครูหวานเธอจะเสียท่าให้กับจุนโกะลูกของเธอแนนโนะก็กลับเอามือมาหยุดมันไว้ซะก่อนอย่างไม่ทราบสาเหตุและนั่นมันก็กลับสร้างความสะใจให้กับยูริเป็นอย่างมากทำให้ครูหวานที่เห็นแบบนั้นจับมือจุนโกะแทงเข้าไปที่ท้องของแนนโนะในทันทีและกระหน่ำทำร้ายเธออย่างไม่ยั้งจนล้มลงไป ทำให้แนนโนในตอนนี้ยิ้มออกมาด้วยความสิ้นหวังกับความเร็วของมนุษย์ที่ยากจะหยั่งถึงและซับซ้อนแถมแนนโนเธอยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เลยว่าสิ่งที่เธอทำนั้นมันถูกหรือผิด ครูหวานหยุดมือลงพร้อมกับหมดแรงเข้าไปกอดจุนโกะและหวังว่าลูกของเธอจะเข้าใจและให้อภัยแต่สุดท้ายจุนโกะก็กลับทำสิ่งที่ไม่คาดคิดจนเธอตายยูริจึงเดินเข้ามาจูบลาแนนโนะครั้งสุดท้ายพร้อมกับบอกเธอจะมอบสิ่งนี้ให้กับทุกคนและปล่อยให้ทุกคนพิพากษากันเองเหมือนกับที่แนนโนะเคยมอบชีวิตให้กับเธอ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยซีรีส์เด็กใหม่ที่มีชื่อตอนว่าอวสานแนนโนเป็นยังไงกันบ้างครับกับซีรีส์ที่สะท้อนสังคมอย่างเด็กใหม่ซีซั่นนี้แล้วถ้าเพื่อนๆมีความสามารถแบบเดียวกับแนนโนหรือยูริเพื่อนๆจะเลือกพิพากษาคนที่ไม่ดีพวกนี้ยังไงคอมเมนต์บอกผมกันหน่อยนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ